เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทอดพระเนตรงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งองค์กรธุรกิจด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากล และเครือข่ายห่วงโซ่อุปทานแห่งประเทศไทย หรือ ที เอส ซี เอ็น จัดขึ้นเป็นปีที่ หก เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ครอบคลุมทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม มีวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนจากทั่วโลก เครือข่ายจากภาครัฐและเครือข่ายธุรกิจจากบริษัท และองค์กรชั้นนำของไทยและต่างประเทศกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ แห่ง ร่วมแบ่งปันความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน เชื่อมโยงความร่วมมือทุกภาคส่วน และสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศไทย ให้ก้าวไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติอย่างเป็นรูปธรรม ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป เป็นแนวทางในการจัดงานร่วมกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ มีกิจกรรมต่างๆครอบคลุมตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวันพลังงานสะอาด การบริหารจัดการทรัพยากร การพัฒนาเมือง ไปจนถึงงานศิลปะเพื่อสิ่งแวดล้อม ภายในงานมีเทศกาลที่น่าสนใจอาทิมูลนิธิชัยพัฒนานำเสนอเรื่องราว ด้านการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในเรื่องของความยั่งยืนซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาจนถึงปัจจุบัน อาทิ เหตุการณ์สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดินถล่มจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการจัดแสดงเทศกาลโซนต่างๆที่น่าสนใจอาทิ เอส อี พี Inspiration แสดงผลงานและความสำเร็จขององค์กรที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำเนินงาน และพัฒนาองค์กรเป็นแรงบันดาลใจให้หน่วยงานอื่นๆ รวมถึงประชาชนทั่วไป ได้เห็นถึงคุณค่า สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง โซน Better Me แสดงความก้าวหน้าทางการแพทย์เฉพาะบุคคล การเรียนรู้ทุกช่วงวัย เพื่อก้าวสู่การสูงวัยอย่างมีความสุข โซน Better Living ให้ความรู้เรื่องการปรับตัว เพื่อวางแผนเผชิญภัยธรรมชาติ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โซน Better World แสดงผลงานศิลปะร่วมสมัย ทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสื่อผสม สะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมและความท้าทายในสังคมปัจจุบัน เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึก ให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และร่วมมือกันขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่โลกที่ดี และยั่งยืนในอนาคตนอกจากนี้ยังมีโซน เอส เอ็กซ์ Food Festival จำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า และ เอส เอ็กซ์ Marketplace จำหน่ายสินค้าเพื่อการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน โดยการจัดงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีผู้สนใจเข้าชมงานมากกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนี้